ดาวพุธย้ายวันนี้ 20:08 น.นะคะ วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 ส่งผลอย่างไรต่อชาว 12 ราศีบ้างมาดูกันค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ดาวพุธยกย้ายนะคะ จากราศีเมษไปราศีพฤษภพบการเงิน จะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะ เงินเข้าเงินปังรวยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ดาวพุธมาทับลัคน์จะมีงานเกี่ยวกับเอกสารการสื่อสารการพูดการเขียนเข้ามานะคะ จะมีนักข่าวหรือสื่อมาสัมภาษณ์ จะดังจะปังค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ดาวประจำตัวคือดาวพุธไปตกภพวินาศ มีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศต่างจังหวัด ไปวิปัสสนากรรมฐานนะคะ ให้ระมัดระวังการเซ็นเอกสารที่ผิดพลาด การทำงานที่ผิดพลาดเนื่องจากความเบลอหรือมึนนะคะ ชาวราศีกรกฎดาวพุธเข้าไปในเรือนลาภะ จะมีโชคลาภที่เกิดจากมิตรสหายหรือจากสิ่งเร้นลับหรือจากต่างประเทศนะคะ ชาวราศีสิงห์ดาวพุธเข้าไปในเรือนกัมมะ จะมีงานเกี่ยวกับเอกสารการพูดการเขียนการสื่อสารเข้ามา และทำได้ประสบความสำเร็จดีมากนะคะ หรืออาจจะมีนักข่าวหรือสื่อเข้ามาสัมภาษณ์ในที่ทำงานก็ได้ค่ะ ชาวราศีกันนะคะ ดาวพุธออกจากเรือนมรณะ ซึ่งดาวพุธนั้นเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ เข้าไปในเรือนสุภะคุณจะสุขภาพแข็งแรงขึ้น มีกำลังวังชามากขึ้น มีพลังชีวิตมากขึ้นนะคะ ถ้าเจ็บป่วยหรือมีปัญหาอะไรจะคลี่คลายค่ะ แต่ให้ระวังนะคะ การพูดการสื่อสาร หรือการเซ็นเอกสารสัญญาอาจจะมีปัญหาให้คิดหนักนะคะ ต้องรอบคอบมากๆค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ดาวพุธจากภพวินาศเข้าไปในเรือนมรณะ คนที่คิดร้ายต่อคุณแทงข้างหลังคุณจะมีอันเป็นไปค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดาวพุธเล็งลักนะคะ จะมีเพื่อนสนิทนะคะมาชอบ จะมี connection ใหม่ๆ มีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามาทำให้เกิดโชคลาภในภายหลังนะคะ ชาวราศีธนูดาวพุธจากปัตตนินะคะ ไปอยู่อริให้ระวังผิดใจกับหุ้นส่วนและคู่ครองนะคะ อาจจะต้องมีปัญหาให้แก้เกี่ยวกับเรื่องเอกสาร สัญญาหรือว่าการพูดการเขียนซึ่งคุณจะแก้ไขได้ดี เพราะตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยอยู่ในมุมที่ดีนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ดาวพุธจากเรือนอรินะคะ เข้าไปในเรือนปุตตะ จะมีคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ เข้ามาเป็นบริวารของคุณค่ะ และเขาจะช่วยคุณทำงานได้ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าผิดใจกับใครก็เขาจะมาเป็นลูกน้องมาสวามิภักดิ์คุณค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ มีดาวพุธเข้าไปในเรือนพันธุ มีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถยนต์อสังหาริมทรัพย์มรดกนะคะ ได้เซ็นเอกสารสัญญาได้เงินจากลิขสิทธิ์การเขียนนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีมีนดาวพุธเข้าไปในเรือนสหัชชะนะคะ จะมีคนมาชอบคุณนะคะ เขาจะเข้ามาในรูปของเพื่อนมิตรสหายค่ะ หรืออาจจะมีนักข่าวมีสื่ออะไรมาสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ ช่วงนี้จะมี connection ดีๆทำให้คุณรุ่งเรืองและปังมากทีเดียวค่ะ